ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางน่าจะเป็นเบาแล้ว คนแรกเท่ากับ คนแรกเท่ากับ โอ้ย จบเกมนี้จะหนีแล้วเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวก็ไปกินข้าวเด้อ อันนี้คือตัวอะไรคือหน้าตาดีแท้ บู โนเพย์ทูวิน มามอน ทำรอบบัตรผ่านไปเหลืออีก 15 รอบจะครบแหละ มามอนกับเอวาขายกันอย่างแพงเลย สติกเกอร์เหรอ ใช่ไหมน้องปอ อุ้ยสวัสดีสวีดัสที่สวนสยาม
พี่หนุ่มนักพนันมันมีการ์ดยาปะ
นะ
นักพนันมีการ์ดยาปะ เหมือนไม่มีใช่ไหม
อืม
แล้วมันไม่เปลี่ยนบินเลย
มีไหม วันที่เท่าไหร่
3 เดือน 7ก็ต้องมีแล้วดิลืมแล้ว แต่ว่ามีหรือไม่มี ไม่รู้เลย
<laughs> โอ้ยเดือนที่แล้วมันก็ต้องจะลืมไปบ้าง เมื่อวานก็ลืมละ ความจำ นี่พี่มิงความจำไม่ดี อันนี้คือ เมื่อวานก็ลืมละ จะจำอะไรได้นี่ เอา อหย่างนี่ ก็จะแม่นเกินไปแล้ว ในเดินแค่นี้ไหม ไม่ต้องให้เดินแล้ว เจอปะ มีอันเดียวเพิ่งเขียน ไหม จำบ่ได้ลืม แล้วหนูน้อยเราก็แอบหลับ จริงๆ ให้เดินเทื่อเดียวว่าซั่น เป็นอะไรก่อน เป็นหุ่นยนต์ <laughs> โอ้ หาทำ หาทำมาก หนาว สวัสดีพี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ยสวัสดีตุยแล้ว อันตัวนี้โหดกี่โมง แล้ว สองเป็นเท่าไหร่ จบเลย เกือบชนะจากโมง คาติเกอร์สามดาว